แล้วคุณล่ะ เป็นคนไทยเหมือนผมหรือเปล่า อยากรู้ใช่ไหม งั้นตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้นะคะ มิวเซียมสยามตั้งอยู่ที่เลขที่ 4 สนามชัยเขตพระนครนะคะ ที่นี่นะคะเคยเป็นกระทรวงพาณิชย์มาในสมัยรัชกาลที่ 6 ส่วนปัจจุบันนี้ก็ได้ส่งมอบเป็นมิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แล้วนะคะ สำหรับมิวเซียมสยามนะคะ ก็จะมีนิทรรศการถาวร 3 ชั้น 17 ห้องนะคะ โดยมีสื่อต่างๆในการช่วยจัดแสดงนะคะ จะมีทั้งห้องสุวรรณภูมิ ห้องสยามยุทธนะคะ มาห้องชีวิตนอกกรุงเทพ ห้องแปลงโฉมสยามประเทศนะคะ แล้วก็ห้องสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือห้องมองไปข้างหน้านะคะ โดยการมีให้เขียนข้อความแสดงความคิดเห็น
เราถูกลุกขึ้นมาจากความตาย โลกแห่งความมืดสงบไร้กาลเวลา เราต้องเบิกตาอ้าปากเจรจาด้วยภาษาของเจ้า อยากรู้นักหรือ
สำหรับความแตกต่างของมิวเซียมสยามนะคะ สิ่งที่ผู้ชมจะได้ไปนะคะหนึ่งก็คือความสนุกสนาน ความรู้แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ก็คือตรงที่ว่าเราสามารถเล่นกับสิ่งต่างๆ ในห้องนิทรรศการได้ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็มี interactive เข้ามาช่วย รวมถึงสำหรับบางห้องก็จะเป็นแนวของ3มิตินะคะ ถ้าอยากรู้ว่าความเป็นไทยแท้ ท่านมีความเป็นไทยแท้จริงหรือเปล่า เราลองมาดูกันได้ที่นี่นะคะ ค่าเข้าชมนะคะสำหรับผู้เข้าชมทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็จะท่านละ 50 บาท ส่วนผู้ใหญ่ทั่วไปท่านละ 100 นะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะ 300 นะคะ ถ้าเป็นหมู่คณะมีการจองมาก่อน เราก็จะไม่ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ ถ้าคุณเป็นคนไทยนะคะ ไม่ควรพลาดที่มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้นะคะ